โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมคาซิกายครับผมก็จะเป็นนักรีวิวที่จะโนสนนะครับรีวิวแบบตรงนะครับผมวิจารณ์แบบตรงนั่นเองครับผมดีคือดีแย่คือแย่ครับผมวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมในช่วง สามตอนแรกนะครับผมว่า มีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันนะครับผมโดยใช้หลักการห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการรีวิวอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกจากรับชมนะครับผมโอเคด้วยการพูดถึงอนิเมะใน ซีซั่นนะครับผม Winter นะครับผมสองพันยี่สิบสามต้องเรียกว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะแบบโอ้โหกระจุกกันเต็มไปหมดเลยทั้งแนว rom-com แนวต่างโลกก็รวมๆกันหรือแนวเรื่องอื่นด้วยครับผมก็รวมรันประมาณห้าสิบกว่าเรื่องครับซึ่งเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะแบบมากที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ที่ผมเคยดูอนิเมะมานะครับตอนนี้ผมทำรีวิวสามตอนแรกมาเนี่ยนี่เรียกว่าเยอะที่สุดแล้วแล้วก็เป็นซีซั่นที่เรียกว่าเยอะกว่าซีซั่นที่แล้วหลายเท่าตัวเลยครับเรียกว่าเป็นซีซั่นที่อนิเมะนี่ต้องเรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะแต่เราดูว่าอนิเมะเนี่ยในซีซั่นเนี้ยที่มีเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยจะเป็นอนิเมะที่มีความน่าสนใจแค่ไหนกันนะครับผมเราก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับกับซีรีส์โปรเจกต์สามตอนแรกของซีซั่น Winter สองพันยี่สิบสามนะครับผมโอเคก็วันนี้เราจะมีการพูดคุยอนิเมะนะครับในซีซั่น Winter สองพันยี่สิบสามครับเรื่องที่สิบแปดนะครับผมก็ตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่ประมาณช่วงแปด แปดเรื่องเจ็ดเรื่องสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะจบโปรเจกต์สามตอนแรกกันสักทีนะครับผมอันอย่างยาวนานยี่สิบห้าเรื่องนั่นเองครับผมก็ถ้าคุณชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากการช่องบนนะครับผมก็ขอฝากช่องเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในวงการอนิเมะด้วยนะครับผมขอบคุณมากจริงที่กดติดตามผมเสมอมาสำหรับใครที่ไม่ชอบก็กดไลค์ให้กำลังใจแล้วกันนะไม่ว่าอะไรนะครับผมโอเค เอาละเราพูดถึงเรื่องที่สิบแปดนะครับผมสิบแปดก็เรื่องนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องแนวต่างโลกครับผมเย่ อ่าแนวต่างโลกอีกแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เราพูดถึงแนวต่างโลกรู้สึกว่าจะพูดประมาณสามเรื่องแล้วนะครับผม สองสามเรื่องเนี่ยสองเรื่องถ้าผมจำไม่ผิดนะ สองสามเรื่องนะครับผมก็ เป็นเรื่องนะครับในเรื่องอนิเมะเรื่องนี้แนวต่างโลกเรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแนว Adventure Comedy Fantasy กับเรื่องราวของช่างซ่อมบำรุงนะครับที่ถูกแบบส่งไปยังต่างโลกแล้วมาอยู่โลกแฟนตาซีนะครับแล้วก็เจอเรื่องราวของการ ช่วยเหลือปาร์ตี้เรื่องราวของการความสัมพันธ์ของปาร์ตี้เรื่องราวของมันเป็นเรื่องราวความเป็น comedy แฟนตาซีที่เรียกว่ามีความน่าสนใจใช่กับเรื่องราวแนวต่างโลกที่ต้องรอดูว่าซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่ดีแค่ไหนกันนะครับผมก็ไม่เสียเวลาครับผมเรามา พูดกันเลยนะครับผมกับเรื่องแนวต่างโลกเรื่องนี้นะครับผมกับมีชื่อว่า Benriya Saitou san Isekai ni Iku ครับผมหรือชื่อไทยช่างฝีมือไซโต้ไปสู่ต่างโลกนั่นเองครับผมก็เป็นซีรีส์ต่างโลกอีกเรื่องหนึ่งในซีซั่นนี้นะครับผมที่เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจใช้ได้นะครับผมกับซีรีส์ที่แบบช่างฝีมือไปอยู่ต่างโลกว่าเขาจะนำเสนอเรื่องราวของช่างฝีมือนี้ไปน่าสนใจแค่ไหนครับกับเรื่องราวที่มีความเป็น adventure comedy แฟนตาซีกับเรื่องไซโต้นั่นเองครับผมไซโต้ยอดฝีมือต่างโลกเราของแนวต่างโลกเรื่องนี้นั่นเองครับผมโอเค เรามาพูดถึงอนิเมะที่มีแบบถูกลิขสิทธิ์กันเลยนะครับผมเรื่องนี้นะครับผมดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับผมได้ทั้งหมดสามที่ ที่แรกครับผมก็คือตัวของ เอ เอส พี ครับผมอ่าซีซั่นนี้ เอ เอส พี ก็เอาของที่ลิขสิทธิ์เข้ามาก็เยอะพอควรเลยนะถ้าที่เราเห็นนะครับผมในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะครับผมตามนั้น อ่าแล้วก็อีกที่หนึ่งครับผม iQIYI ซึ่ง iQIYI นะครับผมจะมีด้วยกันทั้งหมดสองเวอร์ชันครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะครับผมผมก็ไม่รู้กันว่าเรื่องนี้มีสองเวอร์ชันนะครับผมก็ที่แรกนะครับผมสองเวอร์ชันของ iQIYI นั่นคือตัวของปกติและ Uncensor ซึ่งผมยังไม่รู้เหมือนกันว่า Uncensor Uncensor ของเวอร์ชันไอไซโต้ซังจะเป็น Uncensor อันอันไหนนะเพราะว่าผมก็ดูผมก็ดูมาแล้วผมรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันต้องเซ็นเซอร์ด้วยเหรอวะน่าจะอย่างอื่นนะครับผมก็ต้องรอดูว่าไอเวอร์ชัน Uncensor คืออะไรถ้าใครเคยดู iQIYI ของตัวของไซโต้เนี่ยมาดูแบบ uncensor แล้วก็บอกกันด้วยนะมันคืออะไรนะนะครับผมตอนนั้นก็ iQIYI มีสองเวอร์ชันนะครับผมส่วนอีกที่หนึ่งครับผมคุ้นหูคุ้นตาดีเรื่องคือตัวของ Bilibili ครับผม อ่าก็ซีซั่นนี้นะครับผมก็จะเป็นค่ายที่คงถูกลิขสิทธิ์ของตลาดเหมือนเดิมนะครับผมโอเคก็ใครสะดวกแอปไหนนะครับผมสามารถดูได้ทั้งหมดสามที่นะครับผม เอ เอส พี iQIYI มีทั้งสองเวอร์ชันอ่าแล้วก็มีตัวของ Bilibili นะครับผมโอเคก็ขอบคุณมากจริงสับทั้งสามที่นะครับที่มีของถูกลิขสิทธิ์ให้เราดูกันนั่นเองครับผมโอเคแล้วก็อย่าไปดูเถื่อนเลยนะครับผมขอร้องเนาะมีลิขสิทธิ์ที่แบบว่าโอ้เข้าถึงอากาศนี้ไม่ต้องเสียตังค์ดูนะครับผมก็ยังจะดูเถื่อนอีกเหรอนะครับบางที่ก็เสียตังค์เช่นเดียวกับ เอส พี นะ iQIYI ปรากฏปรากฏว่าอยากดูแบบ uncensor ก็ไปดูแบบเวอร์ชั่นต้องไปจ่ายตังค์ดูอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ตามนั้นแหละก็ทั้งหมดสามที่ไปอุดหนุนของถูกลิขสิทธิ์กันเยอะครับจะมีของถูกลิขสิทธิ์ให้อยู่ในวงการตลอดไปนั่นเองครับผมตามนั้นโอเค เรื่องนี้เราพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์นี้นะครับผมซีรีส์นี้แนวต่างโลกของไซโต้สั่งเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ผมก็เอาตรงนะครับผมผมค่อนข้างที่จะคาดหวังอยู่นะกับซีรีส์นี้นะครับผมคาดหวังพอควรเลยนะ คาดหวังอยู่ในด้านที่แบบว่าอาจจะเป็นเรื่องแนวต่างโลกที่แบบเฮ้ยคอนเซปต์น่าสนใจได้เพราะว่าเอาตรงแล้ว trailer มันอะ trailer มันทำดีนะไอเรื่องไซโต้สั่งอะแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้อาจจะเป็นแนวต่างโลกที่แบบว่าเอาว่ะเฮ้ยน่าสนใจว่ะลองดูว่ะอะไรแบบนี้ก็เลยแบบว่าสนใจ กับซีรีส์ของไซโตซังขึ้นมานั่นเองครับผมกับซีรีส์นี้นะเฮ้ยแล้วผมรู้สึกว่าเอาว่ะถ้าซีรีส์นี้แม่งแอบมีความน่าสนใจในด้านของตัว trailer ด้านของเรื่องราวผมรู้สึกว่าแนวต่างโลกในซีซั่นเนี้ยผมสนใจเรื่องไซโตซังมากที่สุดเว้ยไอเรื่องปุไอเรื่องแบบที่มันเป็นช่างฝีมือแล้วแล้วเรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องที่หนึ่งในหกเรื่องที่ผมคาดหวังเว้ยแล้วเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่สนใจแต่ว่าอันนี้ก็ต้องพิจารณากับตัวของคนเขียนบทหน่อยเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันนะครับแต่เรื่องนี้ผมสนใจจริงเพราะว่าตัวของ trailer แล้วก็ตัวของเรื่องราวมันมันรู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจดีนะครับสำหรับตัวของซีรีส์นี้นะครับโอเคสตูดิโอที่ทำ ซี ทู ซี ซี ทู ซี ต้องนับว่าเป็นสตูดิโอที่ทำงานแอนิเมชันเอาเรื่องนะถ้าคุณเคยดูผลงานเช่นโมโจโนะทาริทาบิเอยหรือตัวของผลงานอย่างอ่าจันทราอ่าซีรีส์นี้จันทราของตัวของ ซี ทู ซี ก็ตามนะครับผมน่าจะเคยเห็นผลงานงานแอนิเมชันผ่านหูผ่านตามาแล้วซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องพูดว่ารับประกันงานคุณภาพแอนิเมชันได้น่าสนใจแล้วก็ต้องรอดูครับเรื่องนี้งานแอนิเมชัน ซี ทู ซี จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับส่วนตัวของผู้กำกับและผู้เขียนบทนะครับผมผู้กำกับก็คือคุโบโกะทาชิยุกินะครับผมซึ่งเป็นผู้กำกับที่เคยกำกับเรื่อง Berserk The Glory and Art ในเวอร์ชันหนังโรงนะครับทั้งสามภาคเลยนะแล้วก็มีตัวของอาคุรานะรีเซิร์ฟครับผมซีรีส์ของเคียร่าแฟรนไชส์นะครับผมอันนี้แล้วก็จะมีตัวของอ่าซีรีส์นะครับผมการเดินทางของเคโรโมซึ่งเป็นผลงานล่าสุดของเจ้าตัวเองนั่นเองครับผมตามนั้น โอเคส่วนคนเขียนบทอันนะครับผมอันนี้ผมคุณก็ต้องแอบหวั่นๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าคนเขียนบทคือฮิคาระเคนตะครับ <laughs> อ่าฮิคาระเคนตะอีกแล้วนะครับผมฮิคาระเคนตะของเราผู้เขียนบทนะครับผมในตำนานที่ผมก็จะด่าเยอะหน่อยนะครับคนนี้เพราะว่า คนเขียนบทเนี่ยเป็นคนเขียนบทผมเคยชอบนะแต่ว่าพอผลงานหลังจากที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าเขาเขียนบทอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าพอในปีที่ผ่านมาเขาก็เริ่มมีกู้หน้าแล้วเช่นโตของอิซากายวิซังใช่ไหมแต่ผลงานของเขาที่ผ่านมาเช่นยูโจสกิกับผู้กล้าขี้ระแวงผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่มันโอเคนะแต่พอรู้สึกแบบผลงานหลังจากนี้ของเขาอ่ะไอ้ดันเจียนที่มีเข้าอะไรเข้าไปได้ฟูไดชิดอย่างเงี้ยมีโตของจันทาก็โอเคอ่ะมิโรโกะจังก็อ่ะโอเคโอเคมีเกมจีบหนุ่มอยู่ยากที่อะไรไอซีรีส์ม็อบเซกาเงี้ยแล้วก็มีโทโมโลจีที่แบบโอ้ my god แล้วก็มีอิสกายเวซังที่มันโอเคสุดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบซีซั่นล่าสุดผลงานของเขาคือแบบไอ้ร้านละไอ้เป็นนางร้ายมันเสียเลยแต่อ่างร้านบอสอ่ะคือแบบเอออีก เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบ อาจจะเป็นเรื่องที่แบบธรรมดาผมรู้สึกแบบ เออก็คนเขียนบทเฮียเกตาเป็นคนเขียนบทที่ผมไว้ไว้ใจอะแต่ว่าจะมีผลงานที่เป็นแบบเป็นแนวตลกมิตรภาพหรือแนวต่างโลกอย่างเงี้ยแล้วเช่นตัวของอิซากายซังอ่ะซึ่งมันก็เป็นผลงานที่แบบมันก็คุณภาพดีอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอ่าอันอาจจะไว้ใจตัวของคนนี้ได้แต่ผมก็รู้สึกว่าผมก็ด่ามาหลายเรื่องแล้วนะเรื่องของผลงานของฮิราคันตะนะครับผมก็รอดูว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เขาจะทำได้แก้มือได้ดีแค่ไหนนะครับผมผมก็คอยที่จะด่าอยู่ถ้าทำไม่ดีนะครับผมตามนั้นโอเคก็ความคาดหวังของผมนะเป็นหนึ่งในหกเรื่องที่ผมนั้นคาดหวังนะครับผมก็ต้องรอดูว่าซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่ ดีแค่ไหนกันนะครับผมจากผลงานของคนอ่าโซโล ซี ทู ซี นั่นเองครับผมโอเค เรื่องนี้นะครับผมเราพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผมซีรีส์นี้เป็นยังไงในช่วงสามตอนแรกนะครับผมเราก็จะมาพูดถึงเรื่องย่อก่อนนะครับเรื่องย่อนะครับผมไซโต้นะครับช่างซ่อมบำรุงชาวญี่ปุ่นที่ถูกส่งไปยังต่างโลกนะครับผมในโลกแฟนตาซีที่เวทมนต์และ monster มีจริงถึงตัวเขาจะไม่มีความสามารถในการต่อสู้แต่ทักษะทางช่างไหลของเขาได้ช่วยเหลือปาร์ตี้เป็นอย่างดีครับผมนี่คือ เรื่องราวของซีรีส์ไซโตซังครับผม ตามตอนแรกของซีรีส์นี้นะครับคะแนนน่าจะมีขึ้นลงตามปกตินะแต่คะแนน เอ แอล ที่ผมไปนั่งจดล่าสุดนะครับก็คือ เจ็ดจุดสองสอง ซึ่งเป็นคะแนนที่ค่อนข้างต่ำนะคือมันก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าทำไมตัวของไซโตซังถึงคะแนนต่ำๆเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะสามตอนแรกผมอาจจะรู้สาเหตุตรงส่วนหนึ่งก็คือซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ก็ยอมรับกันตรงๆนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่เนื้อเรื่องของมันมันไม่ได้ปฏิบัติต่อขนาดนั้นเนี่ยแหละคือปัญหาของซีรีส์ของตัวของไซโตซังที่ใครหลายคนอาจจะบ่นในตัวของอ่าตัวของไซโตซังที่ทำให้คะแนนเรื่องนี้มันดูต่ำลงนะครับผมก็เข้าใจอยู่นะคะแนนมันดูต่ำลงเพราะว่าเนื้อเรื่องมันมันไม่ได้ขนาดนั้นเนื้อเรื่องมันแบบมันคือแนว comedy สี่ช่องอ่ะเออมันคือแนว comedy ที่เขาผมได้อ่านข้อมูลมานะมันคือแนว comedy ที่บอกว่าตอนมันจะดูน้อยๆอ่ะสี่ช่องนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้แบบการดำเนินเรื่องมันมันจะไม่ได้เรียงเนื้อเรื่องอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็มีทำให้เรารู้สึกปะติดปะต่อได้อยู่นะสำหรับตัวของซีรีส์นี้ในสามตอนแรกนะครับผม สามตอนแรกของซีรีส์นี้เป็นยังไงครับ มันคือการปูเรื่องราวตัวละคร <laughs> แค่นั้นเลยครับผมสามตอนเพราะว่าจริงๆแล้วสามตอนอ่ะผมถามว่าไอการแค่ปูเรื่องราวตัวละครอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่ทำให้ผมมา enjoy ได้ไหมคือขอบอกนะครับผม enjoy โอเคเลยแต่อาจจะยังไม่ดีถึงขั้นที่บอกว่าเป็นมุกตลกที่มันดีเรื่องราวอะไรต่างแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบตัวของซีรีส์เนี่ยมันคือซีรีส์เรื่องราวการเดินทางที่ผมรู้สึกว่าเออมันการผจญภัยระหว่างกลุ่มหลักกลุ่มหลักคือสี่คนคือไซโต้เอยช่างมีจอมเวทมีมีเฟรี่มีตัวของนักรบหญิงอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นซีรีส์การเดินทางที่รู้สึกแบบเราอินกับเรื่องราวทั้งที่ว่าแบบเรื่องราวของมันมันไม่ได้ปูอะไรที่มันแบบให้มีความจริงจังขนาดนั้นนะเป็นเรื่องราวที่เราเห็นเรื่องด้านของความสัมพันธ์ตัวละครเอ่ยเรื่องราวของไอเรื่องราวของการเดินทางพวกเขาเรื่องราวความสัมพันธ์ที่แบบว่าแอบมีจิ้นกันด้วยนะเออมีเรื่องราวที่แบบสามารถทำให้เรารู้สึกจิ้นกันได้มีเรื่องราวอะไรบางอย่างมีเรื่องราวบางอย่างบางอย่างที่รู้สึกว่าเออ ถึงแม้มันจะไม่ได้ปฏิบัติต่อแต่มันก็เป็นให้ซีรีส์รู้สึกแบบเราอินกับเรื่องราวที่บอกว่ามันก็มีเรื่องราวที่เขาเล่าความเป็นมาที่มันแบบอาจจะไม่ได้ติดปฏิปต่อขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวที่ผมก็รู้สึกสนใจดีกับเรื่องราวของซีรีส์ไซโตซังนะครับผมแล้วก็มีเรื่องราวของตัวละครอื่นเช่นเรื่องราวของสี่คนหลักอย่างงี้เช่นแบบไอ้เรื่องราวของไซโตซังที่เคยเป็นที่อยู่เคยอยู่ในต่างโลกเรื่องราวของไอ้ตัวของอาเลซ่าเอยที่เป็นนักรบเอยเรื่องราวของมอลล็อกเอยเรื่องราวของลาฟาปันเอยที่แบบรู้สึกว่าเออมันเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันมีเรื่องราวที่น่าสนใจดีนะครับผมสำหรับเรื่องราวของพวกเขาพวกนี้นะครับผมสำหรับสี่คนตัวละครแล้วก็จะมีตัวละครเสริมเช่นแบบไอ้พวกแบบช่างทำดาบไอ้ตัวละครอย่างตี้อื่นที่แบบว่าไอ้ตี้อื่นเนี่ยที่มีตอนนึงที่แบบเป็นตี้ที่ ว้าวใครเคยดูซีรีส์ใครเคยดูใครเคยดูไซโตซังมาแล้วก็จะรู้นะครับผมว่าคืออะไรนะครับผมคู่ยูริยูริของเรานะครับที่แบบ ว้าว ว้าวอย่างดีเลยนะครับผมอย่างดีอย่างโดนเลยนะครับผม อย่างดีเลยครับผมผมชอบมากซีรีส์นี้นะครับผมไอตอนไอตอนนั้นอะ <laughs> คือแบบว้าวว้าวว้าว นะครับผมสุดยอดแต่ก็น่าดีนะครับผมแล้วก็มีเรื่องราวของตัวละครกลุ่มนึงที่แบบว่า <laughs> อย่างฮาเลยคือแบบ ไอตอนที่บอกว่าจะไปเลือกจะไปเอาผู้กล้ามาแล้วแบบ <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> คือแบบมันมันฮาดีแล้วผมรู้สึกว่าเออมันมันมีส่วนที่มันดีมากถึงแม้ว่าข้อเสียของซีรีส์นี่คือเรื่องของมุกมันอาจจะไม่ดีเลยขนาดนั้นหรือเรื่องราวของการปฏิบัติต่อเนื้อหาที่แบบใครหลายคนอาจจะบ่นซีรีส์ว่าคือซีรีส์ที่มันไม่มีเนื้อหาอะไรเลยอะแต่อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเออคุณควรที่จะลองมองดูมันสักครั้งหนึ่งนะกับเรื่องราวในด้านที่แบบว่าเออในเรื่องราวของถึงแม้จะไม่ติดต่อกันเราเห็นเรื่องราวความผูกพันระหว่างสี่คนอย่างเช่นแบบไอ้เรื่องราวของไอ้กลุ่มไซโตซังเอยหรือเรื่องราวคนนี้คนนี้คนนั้นอะแล้วผมรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่าเออมันทำได้ดีจริงนะครับสำหรับตัวของซีรีส์ของไซโตซังนะครับตามนั้นโอเค ซีรีส์นี้ สรุปง่ายๆครับผมมันเป็นซีรีส์ที่ผม enjoy โอเคถึงแม้ว่าเนื้อหาของมันมันจะไม่ได้ไปติดไปต่อนั้นมันคือข้อเสียของซีรีส์ไซโตซังแต่ก็เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกแบบดูเพลินดีนะครับผมสำหรับซีรีส์ไซโตซังนะโอเคเรื่องของงานภาพครับผมโซโดที่ทำก็ ซี ทู ซี ซี ทู ซี ทำงานภาพเรื่องนี้ดีแค่ไหนครับผมถึงแม้เรื่องงานภาพอาจจะสู้ศักยภาพของซีนงานแอนิเมชันบางอย่างของตัวของจันทากับตัวของแม่มดไม่ได้แต่เรื่องของงานแอนิเมชันเรื่องของแสงสีการลงสีการขยันแอนิเมชันโซโล ซี ทู ซี ยังเป็นโซโลที่ยังมีคุณภาพดีเหมือนเดิมครับผมตามนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมแบบต้องชื่นชมกับซีรีส์ของโซโล ซี ทู ซี นั่นเองครับผมกับซีรีส์ของไซโตซังนะ งานแอนิเมชันนะครับส่วน character design ก็สร้างตัวละครหญิงต้องตัวละครชายมาแบบน่าสนใจดีตัวละครหญิงแบบหน้ามวยแล้วก็ซีนแอนิเมชันตอนที่สองก็แบบ oh my god สุดยอดนะครับผมชื่นชม ซี ทู ซี เยี่ยมนะครับผม <laughs> โอเค เรื่องของนักพากย์นะครับผมนักพากย์เรื่องนี้พากย์ได้ดีทุกตัวละครครับผมอันนี้คือสิ่งที่ผมชื่นชมนะครับผมพากย์ได้ดีจริงๆนะครับผมสำหรับตัวของซีรีส์ไซโตซังนะครับส่วนเพลงเปิดเพลงปิดนะครับผมเพลงเปิดเพลงปิดขออนุญาตนะเพลงเปิดเพลงปิดนะครับก็คือตัวของไคเรนเดอะสโคปนะโดยตัวของเทลลี่เพนิตนะครับผม อ่าเพลงเปิดเรื่องนี้นะครับผมเพลงเปิดโอเคนะแต่ถึงแม้เพลงเปิดผมจะไม่รู้สึกแบบชอบขนาดนั้นเพลงเปิดในเชิงเฉยๆนะแต่เพลงเปิดมันโอเคดีนะครับผมตามนั้นส่วนเพลงปิดครับผมอิดามาริโนไซโตะครับผมโดยตัวของโคโนโคะครับผมก็เพลงเปิดแนวชิลๆนะครับผมสบายๆนะไม่มีอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวซีรีส์เนี่ยเพลงเปิดชิลๆเพลงปิดชิลๆนะครับผมไม่ธรรมดานะส่วน sound ประกอบเรื่องนี้นะครับผมก็เคยคนเคยทำ sound ประกอบอาจิโอจังแล้วก็บันทึกเจ้าหญิงหนังสือมาสิราแล้วครับผม sound ประกอบเรื่องนี้ดีแค่ไหนอ่ายังไม่ขนาดนั้นคือ sound ประกอบเรื่องนี้ผมยังไม่ได้อินกับ sound ประกอบเรื่องนี้เลยผมรู้สึกว่ายังไม่สุดชอบ sound ประกอบเรื่องนี้ขนาดนั้นแล้วก็เป็น sound ประกอบที่แบบมันก็โอเคดีนะกับ sound ประกอบเรื่องนี้นะครับผมโอเค ก็ไม่เสียเวลาครับผมสุดท้ายนี้เรามาสรุปกันของซีรีส์ไซโตซังนะครับผมยอดช่างฝีมือไซโตไปสู่ต่างโลกนั่นเองครับผมกับซีรีส์แนวนี้จะเป็นยังไงนะครับอ่าไซโตซังเป็นซีรีส์แนวแอคชั่น comedy แฟนตาซีต่างโลกกับเรื่องราวของไซโตซังไปช่างฝีมือไปอยู่ต่างโลกก็มีแก๊งปาร์ตี้นะครับซีรีส์นี้สุดท้ายแล้วเป็นซีรีส์ที่โอเคดีเลยครับเรื่องราวผมมันเซลมากแต่ข้อเสียมันก็คือเรื่องราวที่ไม่ได้ไปต่อขนาดนั้นแล้วก็เรื่องราวของมุกที่อาจจะไม่ดีขนาดนั้นอาจจะเป็นซีรีส์ที่ทำให้หลายคนน่าเบื่อหรือคะแนนมันค่อนข้างที่จะธรรมดาที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับแต่ว่าซีรีส์ไซโตซังเป็นซีรีส์ที่ผมว่าเป็นแนวต่างโลกที่ผมรู้สึกว่าผม enjoy ที่สุดแล้วนะนับตั้งแต่เรื่องอื่นๆที่มันฉายมาตอนนี้ เจ็ดแปด เรื่องเป็นเรื่องที่ผม enjoy ลองมาก็จะเป็นเรื่องของแมปป้าเดี๋ยวเราค่อยพูดกันนะครับเป็นเรื่องที่ผม enjoy มากกับเรื่องราวประมาณนี้แล้วก็รอดูว่าซีรีส์นี้จะเป็นเดินทางเป็นลักษณะไงนะครับผมเป็นซีรีส์ที่ผมคาดหวังก็ขอให้มันเป็นซีรีส์ที่ผมคาดหวังอย่างภาคภูมิใจนะครับผมผมผมคาดหวังซีรีส์ต่างโลกเรื่องนี้ขอให้ผมหวังต่างโลกสักเรื่องนึงและขอมาดีสักเรื่องนึงเถอะนะครับผมตามนั้นโอเคอ่า Benriya Saitou san Isekai ni Iku นะครับผมเรื่องอ่าไอช่างฝีมือไปต่างโลกก็ขอไปที่มันอาบ่อยนะผมให้ที่หกคะแนนครับผมเกณฑ์โอเคเลยครับผมหกคะแนนนะครับผมหกคะแนนที่ผมให้นะครับผมใส่ที่ผมให้คะแนนเพราะว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคจริงนะผมชอบซีรีส์นี้ครับผมกับเรื่องราวประมาณนี้นะเรื่องราวของการผจญภัยการเดินทางเรื่องราวต่างโลกที่ ไม่ได้มีแค่ความเป็นเอกเทพอะแต่มีความเป็นสิ่งที่น่าสนใจก็คือแบบไอ้เรื่องราวของความสัมพันธ์เรื่องราวของในอดีตเออที่บอกว่าอาจจะเป็นซีรีส์ที่แบบว่าทำการดำเนินเรื่องถึงแม้จะไม่ได้ติดต่อนะแต่เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจได้นี่แหละคือสิ่งที่ผมชอบกับซีรีส์ไซโตซังกับเรื่องราวที่มันดูแล้วมัน enjoy จริงๆอะนะครับผมซีรีส์นี้นะโอเคก็รอดูในอนาคตจะเป็นไงในอีกเก้าตอนที่เหลือแต่ตอนนี้ผม enjoy จริงๆครับผมผมชอบซีรีส์ไซโตซังครับผมแนวต่างโลกที่ผมรู้สึก enjoy ที่สุดในซีซั่นนี้แล้วครับผมตามนั้นโอเคช่างฝีมือไซโต้ไปสู่ต่างโลกครับผมผมให้ที่หกเต็มสิบในสามตอนแรกนั่นเองครับผมโอเคก็จบแล้วสำหรับการพูดถึง Anime Season Winter สองพันยี่สิบสาม ครับผมกับรายการสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับผมถ้าชอบไปตามด้วยแล้วก็ขอฝากรายการช่องมันนะครับผมเรื่องต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอดูกันครับผมโอเคสวัสดีก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับผมฝันดีครับบ๊ายบาย